อืมเฮ้ยเหมือนมันรู้อ่ะ สวย
I'm dry.
เอาหลอนหลอนหลอน ล่วงล่วงล่วง
Reload.
โคตรตึง ได้อยู่ได้อยู่คนดู โยวัสซาบดีบรุ่นเมกาดีบรุ่นดูไบดีบรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile นะเป็นเกมแบบว่าแนวอ่า เอ ฟ พี เอส Tactic นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลด เกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับคนดูเด้อเอาว่าเอาว่าตึงจัดตึงจัด
E D D primed. Stand clear.
นี่วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาเล่นแบบโชว์ก๊อตโชว์ตึงให้น้องๆดูหน่อยละกัน ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะนี่เป็น store แคนาดานะวิธีการโหลดต้องดูด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะถึงจะโหลดลงมาเล่นได้ <coughs> อันนี้พี่ก็ใช้ วี พี เอ็น อ่า วี พี เอ็น โฟร์ Game นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เติมเกมผ่านเว็บ Richman Shop นะครับคนดูสำหรับใครที่อยากจะ ไปเติมนะท่านผู้ชมนะ มาจริงด้วยตรงนี้นะครับคนดูนะเตรียมตัวได้หลอยไก่เลย ฝามาว่ะเฮ้ย สดรอปดรอปดู มาละมาละ ไปลุกก่อนคนดูนะ อืมเฮ้ยเหมือนมันรู้อ่ะ สวย
I'm dry.
เอาหลอนหลอนหลอน ล่วงล่วงล่วง
Reload.
โคตรตึง ได้อยู่ได้อยู่คนดูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวย โอ้ยชนะเฉยมา <laughs> โคตรแบกเลยอ่ะพี่เขาแม่งแบกจัดเลยอ่ะ กูเกินไปมึงเนี่ย ไอ้เละ แบกเกินเฮ้ย It's a drop drop do อานาบานาบเบมบจ้าดู มาว่ะมาว่ะ อีอีบอย โคตึงโคตึง continue มาว่า เย่ เย่ ไป play again ครับที่นี่ เล่นอีกสักรอบแล้วกันมาว่ามาว่าแคปขั้นโนตรึงคน เดิม ครับ
Time to pick your operator.
เอ้ยแคปขั้นโนตึงคนเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใย ตึงจัด ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วไปเลยครับจ้า <coughs> เย้ เอ้ยง่วงจัด มาว่ะมาว่ะ
Reinforce your defenses and bust up any drones you see.
ไป let's go ผมมาวางตรงจุดที่จะมีคนเดินเข้ามาก่อนดีกว่านะดูตรงนี้ สวยหนึ่งจุด
E D D mounted.
กระแปะเลย
Let them come.
ตรงนี้อีกหนึ่งจุด โอเค
E D D primed. Stand clear.
โอ้ตรงนี้แม่งลำบากจัดอะบอกเลยนะ เดี๋ยวตั้งสามอันเนี่ย วางให้หมด
Device primed. Keep an eye on door.
Good boy
Ten seconds of prep time left.
ตรงไหนอีกนะนี่ไงระเบิดโอเค หนึ่งอัน
Repelling hostiles
บอกเลยว่าบันเทิง
Moving. Don't let them take this
surprise.
วางในวางในประตูละอันนี่หว่าคนดู
position.
โอเคเหลือประตูนี้
E D D mounted. Let them come.
ผมจะหมอบลงแถวนี้นะครับนั่นไง
Swapping mags.
สวย
The enemy has marked the biohazard container. We're in for it now. The enemy is securing the container.
เฮ้ย แตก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  นี่แหละ แม่งเอ้ยต้องลุกขึ้นคนดู เอาวะเอาวะ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
Reload.
โยนระเบิดไป ครับ
Throwing smoke grenade.
ผมตึงบาริเคดก่อนเลย เพื่อที่จะดึงเวลาได้นะตรงนี้
The enemy is securing the container. Just one enemy left.
สวย
Bring it on home, team.
ไม่มีไม่มีหรอกเพื่อนตรงนี้ จะมีก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้โดนสอยไปสองละ ต้องอยู่อยู่ลึกหน่อยนะครับ
Enemy team eliminated.
ร่วง
Nothing wrong with clean and simple.
<laughs> อย่านะน้องอย่านะน้อง <laughs> โอ้ยพี่โก้ไม่งดจัดอะคนดู เอ็ม วี พี จัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Form up, team. It's almost go time.
เอา ว่ะเอาว่ะ
It's time to choose your operator.
โกทรีโกทรี <coughs> ลุยเฮ้ย อุ้ยไม่เอาสลีดได้ไหมพี่ผายละเผลอเลือกสลีดไปก่อนนะคนดู What the heck เอาว่ะเอาว่ะยังตรึงยังตรึง ไปเลยสิกุ้ย โว้
Locate the biohazard container and mark any hostiles.
มาฮะ นี่เราถึงเวลาหามันก่อนนะครับคนดู อีอีบอย ไปเลยครับหัวหน้า ใต้ดินเปล่าวะ นั่นไงจริงด้วย หนึ่ง ปั๊บ
We've marked the biohazard container.
ไปหาเจอก่อน ว้า โดนสัญญาณดัก เรียบร้อยครับ จัว <laughs> โดนสัญญาณดักก่อนนะคนดูนะ วันละ ฮิกบอ
Ten seconds of prep time left.
ย Is a drop dom to anamona bo ba mo da do in the basika pin the chatu
Find the biohazard container and secure it.
ไปเลยสิกุ้ย
Fast.
นี่โอ้ เอาว่ะเอาว่ะแป๊บนึงผมยืนถ่ายรูปชิวๆแป๊บ อันนี้มันด่านอะไรวะผมไม่เคยเห็นนะนี่นี่ ด่านชุดเช้าอุ้ยเพื่อนเราตุยไปหนึ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
We've got eyes on a hostile.
โอ้ ออกมายิงเพื่อนกูอย่างนี้เลยเหรอ ตกศูนย์ก่อน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาว่ะ ทุบก่อนเลยนะคนดูผมว่า หนึ่ง สอง
Throwing frag.
อยู่ด้านล่างใช่ไหม ขวานะฮะท่านผู้ชม
Ready to breach any second now.
ลงตรงไหนอ๋อนี่ไงลงได้ลงได้ตรงนี้ เอาวะเอา วะ
You've got no backup. Watch yourself. All friendlies eliminated.
โอ้ยแม่งเอ้ยข้างหลังมา มันมาตอนไหน วะไล่ฮิก
The right tools for the job. Everything starts here.
ได้ฟ ลู บูสตอร์ เก็บขั้นเลยนะฮะท่านผู้ชม มาว่ามาว่า
Time to pick your operator.
Your turn มาแคบคลั่นโนตึงเรานะ ลุยดิครับ กลัวอะไรอ่ะ อิสดอปพอปทรูอานามานาเชอเป็นแบบจ้าจู เย้บอย ตรึงเปีย
We need to defend the biohazard container.
ไปเลยฮะ รอบนี้ติดระเบิดทั่วบ้านน่ะพอคนดูบอกเลย
Reinforce this position.
Shield up!
Shield you up.
Let's hunt. Device primed. Keep an eye on door.
Keep an eye on the door. โอ้โห สวย
Fortify the wall!
ประตูนี้หนึ่งอัน
Ambush set. Stay clear.
Hostiles have found the biohazard container. Lock this place down, people.
ประตูนี้อีกหนึ่งอัน ระเบิดอะวางเยอะๆคนดู
E D D mounted.
ทุกประตู ทุกประตู
Let them come.
Ten seconds of prep time remaining.
เมื่อกี้หัวมึงแตกแน่บอกเลยเข้า มาเนี่ย
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
The enemy knows your position. Keep the enemies off this position at all costs.
ไปครับ อันนี้วางไว้ยังวะ ยังไม่วาง เอแตะก่อน
E D D primed. Stand clear.
อี ดี บี bar step clear โดนละโดนละ
Reloading.
เอาว่ะเอาว่ะเก็บสองเก็บสองมาดู โอ้แม่งเอ้ย <laughs> โดนหัวเลยเหรอ มันอยู่สามเลยนะฝั่งนั้นน่ะ เฮ้ยเพื่อนฝากด้วย โอ้โห
Enemy spotted a friendly.
เออเพื่อนเราแม่งโดนหน้ามีเลย ไม่ตายเหรอว่าตายตัวเดียวเหรอโอ้โหยิงเรา ยิงดาวนะคุณดูว่าแล้วถ้าทีมเราหายหมดนี่จบเลยนะเกมแพ้เลยนะครับ
One friendly left.
ยื้อมันมาโดนโดนระเบิด
Enemy is securing the container.
เราก็พอนะ
All friendlies down.
ว้า What the hell man bro เฮ้ย
Everyone loses once in a while. The trick is not to dwell on it.
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไหมตึงเลยอ่ะคุณดู สิงจัดสิงจัด เอาว่าเอาว่าโคตรที่ของแท้แท้มา เฮ้ยเราอยู่อันดับที่ไหนโอ้โหเราคิวไปห้าเนี่ยนะคนดูนะ เออแต่ก็โหดอยู่ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Rainbow Six Mobile นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำอยากจะคลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย